สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกร ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวม จากไพ่ทาโร่เมเจอร์อาคาน่า ไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายรายเดือน ประจำเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของผู้ที่เกิดราศีมังกรค่ะ ชาวราศีมังกร เลขเจ็ด พระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือน สีม่วงหรือสีดำ เป็นสีประจำราศีเกิดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเรื่องแรกเลยนะคะ การงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักของชาวราศีมังกรเป็นอย่างไรบ้าง ประจำเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ ขึ้นมาค่ะ เอ่อ การงานที่คุณทำนะคะ คนที่เป็นนายหน้าค้าที่ดิน คนที่ทำงานติดต่อสื่อสาร คนที่ประสานงานซื้อมาขายไป หรือว่าเล่นแร่แปรธาตุนะคะ ค้าทองคำพันธบัตรอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ คุณจะได้กำไรเป็นกำไรเป็นกอบเป็นกำ การงานของคุณค่อนข้างโดดเด่นค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือณตอนนี้นะคะ จะหยิบจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองด้วยนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินค่ะ การงานของคุณนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีคนเข้ามาค่อนข้างด้วยนะ ติดต่อประสานงานกับคุณนะคะ แล้วก็เป็นมีการวิ่งเต้นอะไรบางอย่างด้วยนะคะ คน เอ่อ ทำงานเกี่ยวกับการวิ่งเต้นนะคะ เป็นนายหน้าค่ะ การเงินของคุณค่ะ ดี เอ็ม เพจ ความสบายกายสบายใจเหมือนคุณแพลนงานไว้ทำงานไว้ แล้วก็ยังมีงานทั้งงานเก่า แล้วก็มีงานใหม่เข้ามานะคะ ทำให้คุณเนี่ยช่วงนี้ก็คือเงิน มีเงินใช้อะค่ะ มี เอ่อ การเงินเข้ามาค่อนข้างหลากหลายช่องทาง มีเงินมีกินมีใช้เหลือกินเหลือเก็บเลยนะคะ จะบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ชิลๆสำหรับคุณก็ได้นะคะ เรื่องการเงินนะ แต่อย่างที่บอกว่าถ้ายังไงแล้วนะคะ เอ่อ ซื้อพันธบัตรซื้อทองคำไว้ค้าทองคำได้ก็ดีนะจ๊ะ ก็คือเล่นแร่แปรธาตุนั่นแหละค่ะนะคะ เอาเงินเหมือนกับว่าเป็นเงินหมุนเวียน เป็นเงินที่เอาไปลงทุนเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แต่ได้จากกำไรนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ สุขภาพค่ะ การงานของคุณโอเคและการเงินของคุณก็ชิลๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือสุขภาพของคุณก็คือ เอ่อ จะบอกว่าอาจจะแฮปปี้มีความสุขกับการกิน เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าให้ระวัง เอ่อ โรคอ้วนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือกินได้ แต่ว่าคือต้องกินเป็นเวลา แล้วก็อะไรที่เป็นของมันๆ ของทอดก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะจ๊ะ ค่ะ แฮปปี้ แฮปปี้ทุกเรื่องเลย ต่อไปเรื่องความรักค่ะ ความรักช่วงนี้นะคะ ท่านบอกว่าคนโสดจ๋าไปมาหาสู่กับคู่หน่อยนะคะ เพราะก็คือช่วงนี้อาจจะห่างๆกันบ้างนะคะ กลับมาดูแลด้วยนะคะ การงานของคุณโอเคและการเงินสุขภาพอะไรก็โอเคและ เพราะก็คือหันมาดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ คนที่มีคู่หรือคนโสดนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ กลับมาดูแลคนที่อยู่ข้างกายคุณด้วยนะจ๊ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ ดวงชะตาโดยรวม มีอะไรอะไรพิเศษในดวงชะตาของคุณในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีมังกรค่ะ ขึ้นมาค่ะ ท่านบอกว่าช่วงนี้นะ เอ่อ ไม่มีอะไรเท่าเดิม ท่านบอก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน จะมีอะไรเข้ามามากนะคะ งานก็มีเข้ามาเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือลองเลือกในสิ่งที่เราถนัด ลองเลือกในสิ่งที่เราชอบ ส่วนเงินค่ะ ท่านบอกว่าถ้ายังไงแล้วลงทุนได้นะคะ ก็คือนำเงินเดิม เงินที่เราได้จากกำไรกำไรอะค่ะ ไปลงทุนเพิ่มนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ จะมีเหมือนกับว่าการงานของคุณจะมีคนติดต่อเข้ามาเงินก็เข้ามาเยอะนะ เพราะฉะนั้นก็คือโดดเด่นเรื่องงานเรื่องเงินเลยค่ะ เรื่องคู่ก็คือเป็นไปตามสเต็ปอะค่ะ อะไรๆที่เราโอเค happy นะคะ เรื่องคู่เราก็จะดีขึ้นนะจ๊ะ ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะ ต่อไปค่ะ เทวดาประจำตัวคุณเอง ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ชาวราศีมังกร อ่า ขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องเงินค่ะ ลันลา ลันลา ท่านบอกว่า ท่านอยากให้คุณมีความสุขแบบนี้ อยากให้คุณเป็นคนที่มีความสุข ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ชาวราศีมังกรนะคะ ตัวคุณเองเนี่ย ค่อน ค่อนข้างที่เป็นคนที่เหมือนกับว่า ทำอะไรเป็นสเต็ปนะคะ เป๊ะๆๆทุกอย่าง เอ่อ ท่านบอกว่าอยากจะให้คุณรีแลกซ์ อยากจะให้คุณทำอะไรด้วยเหมือนกับว่า เอ่อ สายกลางนะคะ ตึงมากไปคุณก็จะเหนื่อยหย่อนมากไปก็จะเป็นอีกคำหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือท่านบอกว่ายังไงแล้วเนี่ยผ่อนสั้นผ่อนยาวรีแลกซ์บ้างนะจ๊ะค่ะ ก็ขอจบคำทำนายของชาวราศีมังกรแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ชาวราศีมังกรค่ะ มีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาในทุกๆอย่างนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วย ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม รับฟัง การทำนาย และเพื่อเป็นกำลังใจ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ